เฮ้ย ฉันโคตรอยากโดนลวนลามเลยเว้ย พอลองมาคิดดูอีกที เวลานี้โรงเตี๊ยมน่าจะเปลี่ยนที่อาบน้ำผู้หญิงให้เป็นอาบน้ำผู้ชายนี่นะ ออกตัวใหญ่ๆอาจจะมาเวลานี้ก็ได้นะ แล้วก็
<laughs> ช่างเป็นช่วงเวลาที่ดีจริงๆเลยนะคุณผู้หญิง
อย่านะ ทำอะไรแบบนี้เนี่ย อ๋ออย่าบอกนะว่าจะเป็นจริงนะ อ๋อนี่มันน้องออกนี่นะ
ผมขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากครับ
สรุปเขาจะขอโทษหรือขอบคุณกันแน่เนี่ย ไม่เป็นไรหรอกนะน้องออกยังเด็กอยู่เลยนี่มานี่มา
ไม่เป็นไรได้ยังไงครับ แบบนี้มันไม่โอเคนะครับ
ไม่ต้องอายหรอกนะน้องออก
ท่านผู้กล้าอย่าดึงสิครับ
ฉันเลยอยากรู้จริงๆเลยว่าของน้องออกเท่าไหร่กันนะ
อย่านะครับ นี่มันลวนลามกันชัดๆเลยนะครับ
เราไม่สามารถโชว์ได้
ว่าท่านผู้กล้าจะทำอะไรแบบนี้
ขอโทษนะไม่งอนนะอย่างอนกันเลยนะ งั้นเพื่อเป็นการขอโทษเดี๋ยวฉันจะล้างร่างกายให้นายเองนะ
ท่านจะแกล้งผมใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่หรอกฉันจริงจังนะ
อันนี้มันหนักกว่าเดิมอีกนะครับ
ฮะนี่มันพี่สาวกับโชตะ
ถึงแผนผู้กล้าจะไม่เป็นอย่างที่คาดฝันไว้ แต่กลุ่มออฟกลับรู้สึกว่านี่มันพี่สาวกับโชตะชัดๆ
กางเกงในของฉัน มันหายไป อย่าบอกนะว่าตอนที่ฉันอยู่ในบ่อน้ำพุร้อน จะมีคนเอาไปนะ อยู่ไหนละทีนี้ทำไงดีล่ะ ฉันว่าเสื้อตัวนั้นน่าจะปิดได้มิดชิดนะ <laughs>
ท่านดูน่ารักมากเลยครับ
โอ้นายหัดชมผู้หญิงตั้งแต่เมื่อไหร่กันล่ะเนี่ย
แต่ผมก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนี่ครับ
เอ๋ มีน้ำพุด้วยล่ะ รู้สึกดีมากเลย
ไวโคตร
ฮ่า แต่มันก็สวยจริงๆล่ะ เหมือนคริสตัลเลยนะครับ
ดูสิเหมือนกระจกเลยนะ ฮะ
เอ๊ะ
เมื่อกี้นายเห็นใช่ไหม
พูดเรื่องอะไรเหรอครับ เอาเป็นว่าเรากลับไปพักกันเถอะครับ
นายเห็นจริงๆใช่ไหม
โอ้โห นี่มันพี่สาวกับโชตะ
ถึงแผนผู้กล้าจะไม่เป็นอย่างที่คาดฝันไว้ แต่น้ำพุแห่งชีวิตกลับรู้สึกว่านี่มันพี่สาวกับโชตะชัดๆ
วันหนึ่งผมเห็นกางเกงในตกลงมาจากท้องฟ้า
นี่มันโปร่งใสสุดๆเลยไม่ใช่เหรอ ใครมันจะไปใส่กางเกงในลามกแบบนี้เนี่ย
เออ พอดีเห็นชุดชั้นในแถวๆนี้ไหมคะ
นะนี่มันพี่สาวลามกนี่นะ อันนี้ของเธอชัวร์กางเกงในลามกอันนี้ของคุณเหรอครับ
ขอบคุณมากค่ะ ฉันเป็นหนี้คุณแล้วแหละ
งั้นก็แปลว่าตอนนี้เธอไม่ได้ใส่ กางเกงในเหรอ
เพื่อเป็นรางวัล ฉันจะให้เธอ 10%นะ
กางเกงใน 10% เหรอ
อาล่ะฉันแค่ล้อเล่นนะ ไม่ต้องคิดมากนะจ๊ะ แต่ก็ขอบคุณมากนะ ที่หามาให้ฉันนะ เอ๊ะ
มันคืออะไร
เมื่อกี้นายเห็นหรือเปล่านะ
ไม่เห็นครับ
เด็กทุกคนโกหกเหมือนกันนั่นแหละ
<laughs> นี่มันพี่สาวกับโชตะ
ถึงแบบว่าก็จะไม่เป็นอย่างที่คาดฝันไว้ แต่ลมที่พัดผ่านมากลับรู้สึกว่านี่มันพี่สาวกับโชตะชัดๆ
หนังผีน่ากลัวมาก ต่อให้คิดเรื่องลามกก็ตามคงไม่ไหวหรอก น้องอ๊อก น้องอ๊อกไหวหรือเปล่าจ๊ะ
ผมยังโอเคครับ
เธอไม่โอเคแน่นอน ไม่ต้องฝืนตัวเองหรอกนะจ๊ะ
ผมไม่ได้ฝืนตัวเองนะครับท่านก็ดูกลัวมากเลยนี่ครับ
ถ้าฉันเห็นใครกลัวกว่าฉันฉันก็ใจเย็นลงแล้วล่ะ
โหดร้าย
อยากจับมือไหมจ๊ะ
โปรดอย่าทำเหมือนผมเป็นเด็กได้ไหมครับ
ตรงนั้นมีผีด้วยล่ะ
โปรดหยุดทีเถอะครับ
<laughs> ฉันแค่ล้อเล่นเองขอโทษทีนะ เพื่อเป็นการขอโทษเดี๋ยวคืนนี้ นอนด้วยกันไหมจ๊ะ
เฮ้ย น้องนิ่มจังเลยเพราะว่าผมโอเคนะ
จริงเหรอไม่จำเป็นต้องฝืนตัวเองหรอกจ้า
ไม่ได้ฝืนตัวเองครับ ดีมันพี่สาวก็โชตะ
ถึงแบบว่าจะไม่เป็นอย่างที่คาดฝันไว้ แต่กลุ่มผีกลับรู้สึกว่านี่มันพี่สาวกับโชตะชัดๆ
ฟี
สุดท้ายแล้วเขาก็นอนไม่หลับทั้งคืนสัมผัสได้ถึงลมหายใจของท่านและยังมีกลิ่นหอมอีก
ฟี ฉันคือตุ๊กตาที่ถูกสร้างโดยจอมมาร หน้าที่ของเธอคือการรับใช้จอมมารเข้าใจนะ
เธอดูเด็กเกินไปหรือเปล่านะ
ไม่ใช่ท่านต้องการสาวหรอกเหรอคะ
แต่อันนี้มันเสียงดูเกินไปหรือเปล่า เธอคนนี้ยังดูเด็กเกินไปนะ
ฮะ
เธอพูดไม่ได้แต่ก็หวังว่าจะโอเคนะในภายภาคหน้านะ
ฉันเป็นตัวทดลองที่ผิดพลาดเหรอ
น่าจะต้องฉลาดกว่านี้ และก็เคลื่อนไหวดีกว่าโฮมุทั่วๆไป
พวกเขาจะทอดทิ้งฉันเหรอ
เธอดูไม่ชอบพวกกินยาสูบเลย แสดงออกดีนะเนี่ย เฮ้ยฉันควรจะเก็บบุหรี่สินะ
ดีเลยงั้นท่านห้ามสูบบุหรี่ทั้งปราสาทนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุยกันดีๆก่อนสิอย่างน้อยก็ขอพื้นที่สูบสักห้องหนึ่งก็ดีว่าแต่นี่เธอยังโอเคดีไหมทำไมเธอไม่ลองขยับ สักนิดดูล่ะ เฮ้ยแต่ที่สำคัญที่สุดก็ต้องไปหาอะไรให้เธอใส่ก่อน
ป๊าป๊า
เดี๋ยวก่อนนะเรียกป้าป๋ามันหมายความว่ายังไงกัน
สวัสดีค่ะ นั่นใช่ราชาแห่งมนุษยชาติหรือเปล่าคะ พอดีมีโลลิคอนอยู่ในปราสาทจอมมารค่ะ โปรดส่งผู้กล้ามาทีค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิเฮ้ย เธอเป็นคนสร้างมาไม่ใช่หรือไง แล้วจะทำยังไงต่อดีเนี่ย